อย่างเพื่อลูกชาย
ครับผม
เออ
ผมครับ
เป็นไงคะเด็กปั้นคนนี้
เด็กปั้นคนนี้คือเป็นความหวังใหม่นะครับเอ่อเป็นความหวังใหม่นะครับเอ่อของไหทองคำด้วยเป็นก้าวใหม่ด้วยครับเป็น เป็น reference ใหม่
อ่
รู้สึกกดดัน
นะครับ
า
ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ
ค่ะ
ของไหทองคำใน way ใหม่ด้วยนะครับหลังจากนี้
อันนี้เป็นศิลปินชายคนแรกไหมหรือว่า
เป็นศิลปินชาย คนที่หลายๆคนแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้
ค่ะ
peak ขนาดนี้นะครับที่ผ่านมาก็อยู่ในระหว่างการสร้าง character สร้างตัวตนให้กับน้องๆหลายๆคนแต่ว่าพอมาเป็น พี พี แดนชายของลำไยเนี่ย มันเกิดไวรัลนะครับทั่วประเทศและก็ทั่วโลกในระยะ สามถึงสี่ เดือนใช่ไหมพี่มาอยู่กับอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่ ประมาณสามสี่สี่เดือนครับใช่ครับประมาณสาม
ถึง สามถึงสี่เดือนนะครับก็เราเห็นหน่วยก้านแล้วก็ความสามารถนะครับก็หลังจากนี้ก็ น่าจะ ปรับ look ใหม่ให้น้องนะครับวันนี้เป็นการที่มาถ่าย
ค่ะ
lookbook นะครับ กับทีมงาน จี คิว นะครับที่เป็นมือ professional ในการถ่ายภาพเลยแล้วก็ถือว่าเป็นการปรับ look ครั้งยิ่งใหญ่ของของไหทองคำด้วย นะครับเป็น เราตั้งใจที่จะ สร้างอีกหนึ่ง unit ของไหทองคำนะครับเราจะเปิดตัวเร็วๆนี้ก็คือไหทองคำไอคอนสตาร์นะครับโดยมีศิลปินเบอร์แรกก็คือเป็นน้องพีพีเลย
อ่า ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณมาก
อย่างที่บอกว่าเขาเต้นมาโดยตลอดแต่ไปสะดุดตาตรงไหนที่ทำแบบดึงเขามาเป็นศิลปินในค่ายอะคะ
ผมว่าผมถามน้องว่าเฮ้ย เต้นเก่งขนาดนี้ร้องร้องได้ไหมหน้าตาได้ขนาดนี้หุ่นมันทรงมันได้ ถ้าทรงมันได้นี่ก็น่าจะขยับอีกอีก part หนึ่งไหมก็เลยชวนน้องว่าให้ได้สักห้าเพลงถึงเจ็ดเพลง
อืม
หรือสักสิบเพลงนี่พอได้ไหมน้องก็ผมก็เลยลอง audition ในวันนั้นเลยว่าลองลองร้องเพลงผู้ชายให้ฟังสไตล์ไหนที่ชอบเขาบอกชอบทางทางแรปทางเต้น
ค่ะ อ่า
ซึ่งก็เราก็ได้พูดคุยกับทางพี่กอล์ฟ Fucking Hero ไว้แล้วแล้วก็วันนี้พี่กอล์ฟก็โทรมาว่าวันไหนที่จะพาน้องพีมาดูทรงดู
อืม
character ก็พร้อมที่จะ
ค่ะ
ให้ให้ให้งานนะครับก็พร้อมที่
ก็คือพี่กอล์ฟฟังกี้ฮีโร่เป็นโปรดิว
เป็นโปรดิวเซอร์ครับ
อ่า
โอเคครับเมื่อกี้เพิ่งคุยเสร็จแล้วก็จะพาน้องไป เจอกันเป็นทางการเพราะน้องก็มีพี่ก๊อฟเป็นไอดอลอยู่แล้วบอกว่าอยากมีเพลงแบบพี่ก๊อฟ Fucking เป็นเพลง dance
อืม
ครับผม
แล้วตอนที่เขาร้องเพลงให้ฟังอะค่ะคิดว่าแบบเด็กคนเนี้ยเขาต้องมีการปรับแก้หรือมีการพัฒนาตรงไหนไหมคะ
คือมันเป็นสไตล์ของวัยรุ่นนะซึ่งเป็นเพลงพวกแรปพวกสตริงมากกว่าเราก็เราที่ผ่านมาเราทำแต่ อีสานอินดี้ ลูกทุ่งอินดี้อย่างเงี้ยนะครับอย่างลำไยอย่างเงี้ยเราก็ยังมีตัวตนเป็นเป็นสายลูกทุ่งอยู่
ค่ะ อืม
นะครับสายหมอลำอย่างเงี้ยแต่ทีนี้พอมาปรับลุคนี้เราก็ต้องใช้มืออาชีพเลยเราต้องบอกว่าเราไม่ได้แม่นในในทุกๆเรื่องในทุกๆ way ก็ถ้าเป็นสาย
ค่ะ
dance เนี่ยก็ ปักธงไปที่พี่ก๊อฟ Fucking Hero เลยพอดีน้องก็บอกว่า ลองลองลองหาคนที่อยากให้ใครแต่งเพลงให้ หรืออยากได้สไตล์ไหน พีพีก็เลยว่าอยากได้เป็นแบบพี่ก๊อฟฟักกิ้งซึ่งเราก็มีเบอร์พี่ก๊อฟอยู่พอดีก็ดีเลยนะครับ
เหมาะเจาะเหมาะเจาะ
ก็เลยดึงมาร่วม
เหมาะ
เลย
งานกันเลย
ใช่ครับ
แล้วตื่นเต้นไหมที่ได้ร่วมงานกับพี่กอฟ
ตื่นตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากครับเขาเป็นในแบบไอดอลเราอยู่แล้วใช่เราฟังเพลงเขาตั้งแต่แบบ นั่นแหละตั้งแต่แบบยัง ไปเริ่มฟังเริ่มฟังฮิปฮอปเลยครับใช่ใช่
ถามนิดนึงพี่ลำไยเขาเห็นเราตอนออดิชั่นเขามีการแนะนำวิธีการเป็นศิลปินให้เรายังไงบ้าง
ก็จริงๆเขาแนะนำแต่บนเวที <laughs> ที่บอกว่าเขายื่นไหม
อ๋อ
ประมาณนี้ครับใช่แล้วเขายื่นมาแล้วก็ซัดเลยประมาณนี้ซัดเลย
แต่พี่ลำไยเขาก็นอกจากเป็นศิลปินเขาก็รับบทเป็นเจรันด้วย
ครับ
ก็ทุกตำแหน่งนะน่าจะได้เกิดทุกตำแหน่งแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นมือคีย์บอร์ดมือกีตาร์แม้แต่ทีม production ที่ไปยืนถ่ายอยู่ข้างๆก็บางทีก็หยิบหยิบเล่นมุกสดมาเห็นน้อง
อ๋อตากล้องคนใหม่
ตากล้องมาใหม่ๆบางน้องก็จะหยิบซีนให้อะไรประมาณนี้
คนขับรถครับคนขับรถล่าสุด
คนขับรถก็ คนขับรถก็โดนนะครับคือใครไปอยู่ใกล้ๆนี่ก็พยายามที่จะให้ให้แสงให้โอกาสทุกคนก็ถือว่าลำไยก็เป็นคนที่ใจกว้างนะครับสร้าง เด็กๆหลายๆคนในทีมก็ได้พอมีตัวตนแล้วก็ มี character ชัดเจนขึ้นครับ
เห็นว่าคราวที่แล้วสร้างลำไยขึ้นมามีชื่อก่อนหน้านี้ที่ไม่ใช่ลำไยที่เขาเลือกด้วยอันนี้มีชื่อเฉพาะไหมคะ
ก็ ของพีพีนี่คือชื่อเขาทำงานอยู่แล้ว
อ่า
ลำไยแต่ก่อนก็เป็นน้องสุพรรษาเวชกามาพออาจารย์เห็นว่าเอ้ยชื่อยังไม่ทำงานเป็นชื่อแบบนางในวรรณคดีเกินไปนางในนางเอกเกินไปก็ลองเปลี่ยนชื่อให้มันแบบว่าปะทะหูถ้าเพลงเรายังไม่ดังแล้วก็ตั้งชื่อเพลงให้มันโดนคำขึ้นต้นโดนใจเนื้อในคมชัดประหยัดคำพูดไม่วกวนถ้าสรุปไม่ได้ทิ้งท้ายเป็นคำถามเหมือนครูสลาให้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 ความรู้มาให้แนวทางในการตั้งชื่อเพลงตั้งชื่อศิลปินผมก็เลยว่าถ้าเราตอนนั้นค่ายเรายังไม่เป็นที่ประทับสายตาแล้วก็ตั้งชื่อลำไยไหทองคำอย่างเงี้ยก็เลยประทับหูมา
อันนี้ก็กลายเป็นพีพีไหทองคำไปโดยปริยาย
พีพี
ครับ
ใช่ครับพีพีก็ได้จังหวะดีครับที่จริงพีพี ไม่ได้มาออดิชั่นนะ
มีไหมอาจารย์มีชื่อให้ผมมีชื่อให้ผมไหมอาจารย์
อ่าพีพีไม่ได้มาในวันที่ออดิชั่นนะครับอ่า
เหรอคะ
เจ อาร์ เป็นคนชวนมาแต่มาในรอบหลังนะครับมาในรอบหลังต่อมาแต่ว่าเราเห็นศักยภาพของพีพีแล้วเราเชื่อว่า
ค่ะ
เราอยากให้น้องเนี่ยเป็นตัวที่ต่อยอดกับน้องลำไยเพราะว่า ทรงมันได้ทรงที่จะไปสู่การพัฒนาเป็นศิลปินเป็นดาราเป็นพรีเซนเตอร์เป็นนายแบบเนี่ยผมเสียดายโครงสร้างหน่วยก้านหน้าตา
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ของพีพีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเด็กอุดรที่หน้าตาไม่เหมือนคนอุดร นะครับเป็นเด็กอุดรกินส้มตำ กินข้าวเหนียวแต่หน้าตาไม่ใช่เหมือนคนอุดร
เขาบอกหน้าตาเหมือนพระเอกซีรีส์เลย
ใช่ใช่ก็ทางผู้สร้างนะครับ โดยเฉพาะ ผู้สร้างที่มาให้ energy มาให้แรงบันดาลใจผมก็คือคุณเทนนะครับผมก็จะร่วมกัน เปิดบริษัท อีกหนึ่งบริษัทผมกับคุณเทนนะครับดูแลช่วยกันแล้วก็จะเป็นการสร้าง ศิลปินดาราซะมากกว่านะครับแต่ว่าทั้งพีพีดีดมาเป็น ศิลปินนักร้องได้ด้วยมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นอีกอีก part หนึ่งของไหทองคำครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็เห็นแซวๆกันว่าเหมือนในห้างตอนเป็นหนุ่มๆ
ก็ชอบใส่เสื้อผ้า
อาจารย์หลอกว่ะครับอาจารย์หลอก
อุ้ย
ชอบอยู่ในเทรนนะชอบอยู่ในเทรนแต่โครงสร้างด้วยหน้าตาด้วยหุ่นมันเป็นคนตัวเล็กก็จะแต่งตัวในวัยที่อันนี้ห้าสิบสามแล้วก็พยายามที่จะปรับลุคให้ตัวเองอยู่ประมาณสักยี่สิบแปดหรือสามสิบสี่ประมาณนี้ก็จะเทรนนี้ประมาณเขาบอกว่าเป็นนายห้างที่ดูแลหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมก็มันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราต้อง
<laughs> อาจารย์หลอก
เป็นหน้าเป็นตา
ต้อง ไปมีหน้ามีตาเป็นการอัปเกรดให้กับคนในค่ายด้วยเราไปเจอพี่ๆที่เป็นผู้สร้างศิลปินดาราเราไปเห็น production reference ต่างๆแล้วก็พยายามหยิบมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการคนที่เขาซื้องานเราหรือว่าทีม production ต่างๆเขาจะเห็นความเป็นมืออาชีพเราเราก็ใช้ production มืออาชีพไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ต้นน้ำทำเพลงให้ก็ต้องครูเพลงที่แต่งเพลงระดับประเทศระดับมืออาชีพเรียบเรียงดนตรีมาถึง production มาถึง media marketing โบรกเกอร์นะครับก็จะต้องใช้ทีมมืออาชีพเข้ามาครับ
เราก็เรียกได้ว่าสร้างวงไหทองคำมาแบบ เรียกได้ว่ามันปังมากหลายคนเขายกให้ว่าเป็นวงอันดับหนึ่งแล้วนะตอนนี้ที่มีคิวงาน
ใช่ครับก็อย่างเดือนสิงหานี่
เยอะที่สุด
สามสิบเอ็ดวันแต่ว่าเราจะบินไปยุโรปวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยแดนไปกันหมดเนี่ยแล้วก็ลำไยไปนักดนตรีไปเนี่ย อ่ายี่สิบเจ็ดวันแรกของเดือนสิงหานี่ก็มีห้าสิบสามคิว
ห้าสิบสาม
อย่างเดือนกรกฎานี่มีห้าสิบห้าคิว
ห้าสิบห้าคิว
ก็วิ่งกัน เยอะอยู่ครับหนักอยู่แต่ว่าทุกคนก็ มีแรงบันดาลใจว่าความดังมันไม่คงที่ความดีจะคงทนแต่ว่าเวลามันดังเนี่ยมันดังแค่ สามเดือนห้าเดือนนี่คือเพลงหนึ่งแล้วก็ดารานักร้องนี่ต้องรีบเก็บเกี่ยวสามปีห้าปี
จังหวะโกยจังหวะโกย
ในจังหวะโกยนะก็พยายามบอกน้องๆทุกคนว่าเราอายุแค่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเราไม่ได้ตายในวันที่อายุห้าสิบนะเราตายอายุบางคนอายุแปดสิบอายุเก้าสิบห้าในระหว่างทางที่เราจะต้องหาเงินรักษาตัวเองหรือไปกินไปเที่ยวเนี่ยมันยังอีกนานฉะนั้นรีบเก็บเกี่ยวลำไยก็
มันก็เป็นการสร้างรากฐาน
ใช่ครับ
ให้ชีวิตตัวเองช่วงโปรเนี่ยแหละที่จะต้องเป็นช่วงเก็บเกี่ยว
ใช่ ใช่ครับ
และทางด้านพีพีล่ะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างพอมาเป็นศิลปินเดี่ยวเต็มตัวในห้างเขามีการดูแลอะไรเรายังไงบ้าง
ก็ในห้างก็คอย support ตลอดครับคอยถามว่าเป็นยังไงบ้างแบบว่าช่วงนี้ใช่แบบว่าซ้อมบ้างไหมอะไรแบบนี้
ตั้งแต่ที่เซ็นสัญญาไปค่ะในห้าง
ครับก็ได้ประมาณได้สองอาทิตย์เซ็นสัญญาเข้ามาตอนแรกเราก็กลัวน้องจะไป
ครับ
ไม่ถูกที่ถูกเวลาไม่ถูกทิศถูกทางเนี่ย คนระดับเนี้ยด้วยโครงสร้างหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะหน้าตา เกาหลีหน้าตาแบบด้อมจีน
อ่าฮะ
เข้าตาอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันน่าจะต้อง turn pro แล้วต้องเป็นด้อมนานาชาติด้อมอินเตอร์ด้อมเกาหลีหรือว่า
โอ้แล้วปูทางไปแบบ international เลย
ใช่ใช่ก็คือต้องมีด้อมชัดเจนแล้วหลังจากนี้ก็รับสมัครด้อมเพิ่มเติมนะให้มีสัก วันแรกก็สัก สามพัน ก่อน
โอ้โห
นะครับหลังจากนั้นก็สัก สองหมื่น นะครับตอนนี้ก็วันนี้วันแรกนะหลังจากที่เรา ทำโปรเจกต์นี้นะครับปรับ look นะครับ lookbook วันนี้ถ่ายโดยทีม จี คิว นะครับก็
ใช่ครับ
ถือเป็นมืออาชีพมากเลยเราดีใจมากต่อไปคงจะได้ ขอใช้บริการพี่ๆถ่ายลำไยบ้างถ่าย เจ อาร์ ถ่ายน้องมิ้นซึ่งมันเป็นระบบแล้วอ่ะแต่ก่อนเราเป็นอินดี้เราเป็นค่ายเพลงเล็กๆมาจากภูธรพอเข้าถึงนครบาลเสร็จเราจะโกอินเตอร์
จะโกอินเตอร์นะ
ภาพลักษณ์อันนี้อยู่ดอนถ่ายถ่ายกับคันนาอย่างเงี้ยถ่ายกับวัวกับควายอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ได้แล้วถ่ายกล้องมือถือเซลฟี่อย่างเดียวเอ่อบางทีภาพเอาไปให้ production อื่นเขาทำก็ ไปลงใน โปสเตอร์บางทีมันแตกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่ได้ครับบางทีด้วยความที่ว่ามาจากอินดี้ต้นทุนต่ำสายการบิน low cost อย่างเงี้ยเราต้องปรับ look มากเลยนะครับพอเราได้ถึงมืออาชีพโดยคุณเทนได้เข้ามาจอยได้เข้ามาดูแลโปรเจกต์นี้ด้วยแล้วก็ร่วมเปิดบริษัทร่วมกัน ที่ออฟฟิศเราก็จะอยู่ที่ อาร์ ซี เอ
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะเหมือนกับว่าเป็นสถานที่ต้อนรับด้อมของนานาชาติด้อมไออินเตอร์มาจากเกาหลีมาจากจีนก็จะอยู่ที่ อาร์ ซี เอ รวมไปถึงการออดิชั่น ศิลปินใน way นี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ศิลปินหรือดาราต่อไปก็ไม่ว่าจะเป็นละครหรือว่าซีรีส์วายแล้วก็มองไปนะครับซึ่งคุณเทนก็มีประสบการณ์ในเรื่องการทำละครแล้วก็ ทำหนังซีรีส์วายอยู่แล้วส่งนอกก็น่าจะต่อยอดให้กับเด็กๆที่จะเข้ามาออดิชั่นหลายๆ part หลายๆเวอร์ชันนะครับ
อย่างที่บอกว่ามีด้อมมีแฟนคลับแล้วอันนี้ห่วงไหมคะในเรื่องของการแบบการถูกคุกคามอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็ดูดีเขาหน้าตาดีนะ
ก็เป็นการต้อง จัดวาง เส้นแบ่งหรือว่าการวางตัวที่จริงมันไม่ได้เป็นอะไรหรอกไม่ต้องคุกคามอะไรมากมายยิ่งเขาคุกคามยิ่งดีครับเราเราเป็นผู้ชายเราถูกคุกคามบ้างก็ไม่เป็นไรครับมันไม่ไม่ได้ถึงกับ
ชอบครับชอบขายของ
ไม่ได้ไม่ถึงแก่ชีวิตและทรัพย์สินนะครับแค่เขามาอาจจะมาคุกคามมาลูบมาจับมาอะไรมันเป็นเสน่ห์ครับถ้าดังแล้วมีคนมาอยากคุกคามถือว่าคุณดังถ้าคุณไม่มีเสน่ห์ไม่อยากให้ใครมาคุกคามน่ะคุณจะเป็นโรคส่วนตัวเยอะนะคุณจะจะเป็นแบบว่าเป็นอันอ่าเขาเรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้าก็จะมีอะไรก็กลัวแต่คนมาคุกคามก็อยู่ในกรอบอยู่ในอันนั้นอันนั้นไม่สามารถที่จะเป็นคนสาธารณะได้ซึ่งวันนี้เราจะสร้างเฉพาะคนที่พร้อมที่จะให้คนคุกคามนะคนคนที่จะเป็นบุคคลสาธารณะ
ครับผม
ถ้าถ้าคุณไม่อยากให้ใครโอ้ยไม่ได้อย่ามาคุกคามเลยอย่าเข้ามา
พร้อมครับ
อย่าจับนะ
ห้องฉันห้องฉันมีความเป็น private เป็นส่วนตัวอันนี้ไม่ได้อันนี้คือบุคคลสาธารณะเรายินดีให้ทุกคนมาคุกคามเรานะครับผมผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
มีไหมมีคนมาจับมาลูบมาคำมาอะไรอย่างเงี้ยบ่อยไหม
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
ตอนขึ้นเวที
มีบ้างมีบ้างครับใช่ใช่ใช่
มันมันเป็นยังไงเขาจับตรงไหนบ้าง
จังหวะแต่เราเร็วไงเราก็จะฮึบเฮ้ยไม่ทันไม่ทันเราก็จะฮึบไม่ทันประมาณนี้
ก็ ก็หุบเข้ามาบ้าง
จับมือจับมือจับมือ
ออกเป็นการเล่นกับเขาไปเลย
จับมือหยอกหยอกเขาซะมากกว่าครับ
อันนี้คือในห้างสอนเอาไว้
ก็ไม่เป็นไรหรอกบนเวทีโดนดึงบ้างโดนกระชากบ้างโดนคุกคามบ้างมันเป็นเสน่ห์
ใช่
ในเมื่อเราตัดสินใจมาเลือกที่จะเป็นคนของสาธารณะของของประชาชนนะครับคนเมาบ้างคนที่เขาปลื้มเรามากๆเนี่ยมีการกระชากบ้างเพราะเขาอยากเป็นเจ้าของหรือว่าเขาอยากจะแสดงความ
ครับ
เขาอยากจับอยากสัมผัส
อยากจับ
ใช่ใช่
ปล่อยให้เขาได้
อยากอยู่ใกล้
ครับ
มีความสุขบ้างเลยครับเราเขาเอาไปไม่ได้หรอกเราก็อยู่ที่ตัวเราด้วย
ใช่ครับ
ๆก็ก็ได้แค่จับแต่เอาไปไม่ได้หรอก
สนุกครับ ใช่
<laughs>
Enjoy ครับ
อ่ะ
enjoy enjoy หน้าเวที
พอมาถึงเรื่องขอถามเรื่องคิวงานตอนนี้คือนานแค่ไหนแล้วคะอีก
ของลำไยน่าจะถึงปีหกแปดจะเต็มแล้วนะครับหกเก้าก็เฉพาะ วันสำคัญลอยกระทงวันพ่อวันแม่วันแรงงานวันเขาดาวสงกรานต์ลอยกระทงที่เต็มหมดถึงเจ็ดสิบแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ยังพอว่างอยู่
อืม ก็ยังมีอยู่
ครับก็เต็มหกแปดนี่เต็มแต่ว่ากลางวันก็ยังพอได้อยู่ครับเพราะว่าเรายัง standby คิวสองกับคิวสามไว้อยู่
อ่า
คิวแรกก็เต็มแล้วคิวแรกครับ
เรื่องโกอินตรงโกอินเตอร์นี่ใกล้ความเป็นจริงหรือยัง
เป็นจริงในเดือนของลำไยเป็น ยี่สิบแปดสิงหาไปถึงวันที่เก้ากันยาอยู่ที่ยุโรปเก้าประเทศแล้วก็ปีหน้าหกแปดวันที่สิบมิถุนาไปสิบวันที่บราซิล
อืม
ออสเตรเลียแล้วก็อเมริกาค่อยว่ากันอีกรอบนึง
อันนี้คือฟันธงแล้วใช่ไหมคะ
ฟันธงแล้วครับอันนี้คือมัดจำเรียบร้อยแล้วทำสัญญา
เพราะว่าตอนตอนที่เราที่สั่งคุณลำไยอะเขาบอกว่าก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่ามันนั่งเครื่องบินนาน
ครับ นั่นไงครับตอนนั่งเครื่องบินนานก็ถามน้องอ่านะครับเพราะคือมันยังไม่ได้วันจริงๆก็เลยยังไม่ให้น้องเคาะว่าได้วันไหนเพราะว่า น้องก็จะอยู่บนเวทีมากกว่าแต่ว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ก็คุยกันทางอากาศแล้วก็มาทำสัญญากันเรียบร้อย
อันนี้ไปด้วยไหมคะ
พีพีไม่ได้ไป
ไปใช่
นะครับก็มีเขาก็จะ fix ชายสองหญิงสองก่อนเพราะว่าค่าบินเยอะแล้วก็สงวนสิทธิ์ของพีพีอยู่ในอยู่ในไทยก่อนเบื้องต้นเพราะว่าพีพีต้องฉีกออกมามาเป็นศิลปินเดี่ยวด้วยแต่บางบางเจ้าภาพที่ fix ว่าขอเป็นแดนสี่ชายสี่ให้มีพีพีด้วยแล้วก็
จัดให้
ก็จัดให้ในอีก rate ราคาหนึ่งนะครับก็ไปก็แต่พี่พีพีกับ เจ อาร์ ก็จะเห็นบ่อยขึ้นในงาน งานอีเวนต์กลางวัน ที่ไม่มีลำไยเพราะลำไยอาจจะติดแบรนด์ติดอะไรเงี้ยแต่กลางคืน G เจ อาร์ ก็จะไปคอนเสิร์ตปกติจะไม่กระทบงานของ ของแดนลำไยนะครับ
เขาก็เพิ่งแบบจรดปากกาเซ็นสัญญากับเรา
ใช่ใช่ครับ
อืม ก็จะเป็นงานคู่ละรอบนี้ก็จะเป็นงานคู่เรา
ครับ <laughs> ดูโอดูโอดูโอครับ
ดูโอเพราะว่าก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
วันนี้เขามีมาให้กำลังจงกำลังใจอะไรไหมคะคุณเจีย
อ่าโทรโทรบ้างครับโทรมาครับใช่แต่เขาติดธุระครับน่าจะ ขนของอะไรอย่างใช่ติดธุระพักผ่อนด้วยใช่ไหมครับ
ย้ายบ้านนะครับผม เพิ่งมาเมื่อคืนครับมาจากขอนแก่นทัวร์อีสานอยู่สองสามวันก็มาวันนี้ก็อยู่ในกรุงเทพหมดทั้งสองคิว สักพักน่าจะไปให้กำลังใจกันแล้วก็ คิวต่อไปก็น่าจะเป็นลำไยกับ เจ อาร์ ที่จะต้องขอคิวนะครับทั้งทางนี้ด้วยมาถ่าย production
ก็เรียกว่าปลุกปั้นมาจนมันแบบ เปรี้ยงป้างกันทั้งวงแล้วในช่างรู้สึกภาคภูมิใจในเด็กปั้นของเราไหมคะ
ก็ ก็ภูมิใจครับเพราะว่ามันเป็นก้าวย่างที่เร็วมากในรอบ แปดปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่เก้าของไหทองคำ ก็ ถึงแม้ว่าบางคนบอกว่าอยู่ไหทองคำก็ดังคนเดียวแหละดังแต่ลำไยอ่ามันก็ใช่ครับเพราะว่าลำไยเขาทำการบ้านตลอดฉะนั้นสิ่งที่เรารอเด็กที่กำลังอัพ ขึ้นมาแต่ละแต่ละรุ่นนะครับมันจะเป็นรุ่น junior รุ่นกลางรุ่นใหญ่ของอย่างรุ่นลำไยก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่เนาะ แต่ลำไยยังอายุยังน้อยนะอายุยี่สิบห้านะครับจะย่างเข้ายี่สิบหกปีนี้เองฉะนั้นเด็กที่กำลังจ่อที่จะเกิดเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราทำการบ้านเราแข่งกับตัวเอง
อืม
ขนาดไหนไม่ใช่ว่ามีแต่ให้ทางค่ายจี้จ้ำจี้แต่เราผลักดันทุกคนนะนี่ใครมีโปรไฟล์แล้วก็มาสร้างตัวตนอย่างนี้ครับมาปรับลุคมาปรับอะไรให้แต่ว่าบางคน ก็จะไม่ขยันเท่าที่ควรก็จะรอช้าหน่อยนานหน่อยไม่ใช่ว่าสวยเสียงดีแล้วพอมาเข้าค่ายมีสีเสื้อแล้วมันจะดังปุ๊บปั๊บเลยไม่ใช่มันอยู่ที่ตัวตน
อืม ค่ะ
นะครับภาพ ในส่วนของ ค่ายเนี่ยช่วยได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเรื่องของของของตัวนักร้องหรือศิลปินที่อยากจะเป็น นะครับ
เราก็ยืนยันว่าเราผลักดันทุกคนเต็มที่เท่าเทียมกัน
ผลักดันทุกคนมาวันแรกเซ็นสัญญาพาไปซื้อรองเท้าพาไปซื้อเสื้อผ้าไปสยามไปไปห้างอย่าตั้งแต่ไม่มีแบรนด์เนมก็ต้องใส่แบรนด์เนมให้เพื่อที่จะให้เพื่อที่จะเอาเงินหมื่นเงินแสนเขาต้องปรับลุค
มันเป็นการอัปเกรด
นะเป็นการอัปเกรดไม่ใช่ว่าใส่คีบรองเท้าแตะมาหรือใส่เสื้อยืดตลาดนัดมาพอจะไปเอาเงินหมื่นเงินแสนเขามันมันไม่ใช่กันมันต้องเคารพสิทธิ์ของผู้จ้างด้วยเคารพให้เกียรติสถานที่เขาด้วยไม่ใช่ว่าทำไมอาจารย์อยากใช้เซ็นสัญญาเสร็จต้องรีบโชว์พาวซื้อเสื้อผ้าซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรคือมันมันถึงจุดหนึ่งที่เขามีความสามารถก็ต้อง advance ให้เขา
อืม
อ่านะครับไม่ใช่ให้ฟรีนะ
อืม
บางคนให้ฟรีในยุคแรกก็ใช่แต่ว่าพอเริ่มทำมาหากินได้พอเริ่มมีรายได้แล้วก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ต้องคืนกลับให้กับทางค่ายด้วยที่เขาลงทุนให้
น่าหนูขออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องดราม่าที่มันเกิดขึ้นพอเราดังแล้วอ่ะมันก็แบบมีคนชมมันก็ต้องมีคนติ
ใช่ครับ
เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมของ ทั้งวงเลยอะค่ะอย่างที่เขาบอกว่าแดนเซอร์ชายพอเข้ามาก็ยิ่งทำให้วงลำไยเนี่ยดังขึ้นไปอีกเพราะว่าแดนเซอร์ชายเนี่ยเต้นแล้วก็ถอดเสื้อ
ครับ เต้นเต้นแรงเต้นอาจจะมีอาจจะเป็นลูกเล่นเขามั้งครับเขามีซิกแพคเขาว่าอยากจะอยากอยากจะโชว์บ้างหรือว่าลำไยก็อาจจะปูมุกไปทาง
อืม
ดึงเสื้อถลกขึ้นมาหน่อย
อืม
ตอนแรกก็แค่ถลกมาโชว์ซิกแพคไปไปมาเขาก็ให้ถอดไปอย่างนี้มันก็เลยเป็นมุกบ้างอย่างการแต่งตัวของน้องลำไยบ้างมันก็จะมีวับวับแวมแวมมากขึ้นคือด้วยการพัฒนาการด้วยความเป็น
เสื้อเปื้อนเสื้อเปื้อน
mass
ค่ะ
inter ขึ้นมากขึ้นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่สังคมเริ่มยอมรับได้ไม่ว่าจะเป็นของศิลปินเบอร์ใหญ่ๆของต่างประเทศของในไทยเองไม่ว่าจะเป็นคนดังในโซเชียล influ ต่างๆก็กล้าที่จะ แต่งตัว
ค่ะ
เซ็กซี่มากขึ้นอะไรก็มองเป็นเรื่องปกติซึ่งก็เราก็ดูอยู่ครับอันไหนที่เหมาะสมไม่เหมาะสมนะครับก็มุมกล้องมุมกล้องเราก็อยู่ช่วยกันอยู่
อืม
นะเพราะว่าเราคือ entertainer แล้ว
อืม
วันนี้ไหทองคำเป็นภาพลักษณ์ของการสร้างนักร้อง character ของค่ายมันเป็น character ของการ entertain เนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยต้องมีการ เต้นแรง
นอกอยู่นิดนึง
วิ่งเต้นมีมุกมีอะไรมากขึ้นนะครับถ้าจะไปร้องเพลงช้ายืนอยู่ตำแหน่งเดิม mark ไว้แล้วก็ อยู่แค่นี้มันทำให้คนแบบว่าคนดูเนี่ยถ้าสองเพลงแรกผ่านไปแล้วยังไม่ได้ขยับไม่ได้โยกเนี่ยคนก็จะเดินเข้าที่เดิมเดินไปนั่งที่โต๊ะเดินไปเข้าห้องน้ำเดินไป เราทำธุระอันนี้แต่ถ้าเป็นไหทองคำนี่คือหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ย non-stop คือดึงให้อยู่อย่าเข้าห้องน้ำไม่ค่อยไปหลังจากหนึ่งชั่วโมงครึ่งจบอะไรประมาณนี้คือเราเราตั้งใจประมาณนั้น
แต่บางคอมเมนต์เขาแรงมากอย่างเช่นแบบวงเนี้ยขายเซ็กขายเรื่องแบบ
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้ยินมาก็พยายามบอกน้องครับก็พยายามบอกน้องว่าอันไหนที่มัน
ในในช่าง
เกินเกินเหมาะความเหมาะสมมันถ้าแหกขามากหมุนติ้วมากมันกวนเป็นลมกันอ่ะบางทีเล่นมุกหนักเกินไปฉีกขาแหกขามากบางทีเราเราดูอยู่เราดูอยู่นะครับก็พยายามบอกน้องว่ามุกแบบนี้บางทีก็ตัดตัดออกบางก็ได้เพราะว่ามันจะเริ่มเฝอแล้วนะครับเรามีตัวตนแล้วเรา mark ได้แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเปลืองตัวหรือว่าแลกด้วยดราม่าทุกอย่างไม่อยากจะเจอแต่ดราม่านะชีวิตนี้ก็อยากอยู่แบบราบเรียบลุ่มลื่นไปแบบราบลื่นนะไม่ใช่ว่าทุกอย่างก็มีแต่มรสุมมีแต่กระแทกมีแต่ดราม่าคนที่แบกรับเนี่ยคือค่ายมันเหนื่อยมันเหนื่อยที่ต้องมาปกป้องนะครับอันไหนที่พอสมควรแล้วก็ก็ก็ให้มันพอดูดีพองามพอ
ค่ะ ในช่างก็แนะนำว่าให้ save
ทำให้ safe ครับให้ safe แล้วก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับการใช้คำพูดคำจาการดูแล entertain เนี่ยแล้วก็ดูแล หัวจิตหัวใจ เอฟ ซี แฟนคลับด้อมต่างๆนี่ก็คือเขาให้ใจเราเขารักเราเราต้อง save นะเขาเสมอหนึ่งว่าถ้าไม่มีเขาไม่มีด้อมเราก็ไม่มีพันธมิตรขนาดนี้หนึ่งพันธมิตรหนึ่งคนแชร์หนึ่งคลิปหนึ่งคนแชร์ ล้วนแล้วแต่มีความหมายสำหรับ บ้านด้อมของเราฉะนั้นต้องซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพของเรานะครับผมบอกลำไยบอกทุกคนถ้าเราไม่ซื่อสัตย์เราไม่รักอาชีพของเรามันไปไวมากกระแสแค่ข้ามคืนแค่ปากคุณพูดผิดคำเดียวชีวิตเปลี่ยน แคปชั่นเดียวปิดชีวิตก็เปลี่ยนครับ ยินดีด้วยนะครับสำหรับคุณพีพี
ผมว่า
ฝากลูกชายคนนี้ไว้หน่อยเด็กปั้นคนใหม่
ก็ ผมจะดันให้เขาได้ไปไกลที่สุดกับคุณเทนว่าในจังหวะนี้ไหทองคำกำลังที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นบริษัทเพลงขนาดกลางๆรวมไปถึงงานค่ายที่จะต้องปั้น ศิลปินดาราได้ด้วยในอนาคตเนี่ยเพราะว่ามีมืออาชีพหลายๆหลายๆแขนงหลายๆ part มาช่วยเนี่ยผมเชื่อว่าผมจะต่อยอดได้กับ คุณเทนแล้วก็น้องพีพีก็จะเป็นเขาเรียกว่านี่คือ
ทำให้เต็มที่ครับผม
king king ของไหทองคำอย่างเต็มรูปแบบ
เฮ้ย
นะเป็นเพชรเม็ดใหม่เพราะว่าลำไยนี่ถือว่าเป็น
เม็ดใหม่
queen แล้วพูดได้เต็มปากว่า
โอ้โห
queen คือฝั่งของลำไยนี่เป็น queen
ลำไยอ่า
แต่ว่าถ้า king เนี่ย น้องพีพีน่าจะเป็นผู้ชายเบอร์แรกและเบอร์ใหญ่ ของไหทองคำที่เป็นตัวตนได้ชัดเจนที่สุดแล้วก็เป็นการลงทุนที่เยอะที่สุดที่เราจะสร้างหลังจากนี้ไปขอให้น้องประสบผลสำเร็จในระยะเวลาที่อยู่กับเราห้าปี
ครับ
ถ้าน้องสำเร็จก่อนหรือว่าจะต่อยอดยังไงเลยจากห้าปีค่อยแยกย้ายกันรวยแล้วค่อยแยกกันนะ
ครับผมสาธุ
ดังแล้วค่อยแยกกันแต่ตอนนี้ก็ตามเกมก่อนนะ
ไม่ค่อยกดดันอะไร
พี่พีแสดงว่า
โอเค
อาจารย์เขารักคุณมาก
ครับ
อยากจะบอกอะไรกับอาจารย์เขา
ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่ให้โอกาสถ้าเกิดแบบไม่มีโอกาสนี้ก็ไม่มีผมได้ยืนถ้าเกิดไม่มีอาจารย์ผักให้อยู่ในวงหรือว่าในอยู่ในค่ายไหทองคำคือแบบว่า
เดี๋ยวอาจารย์ตาเขาแดงเนาะ
อ่าก็แดง
<laughs> ครับก็ขอบคุณอาจารย์มากๆครับขอบคุณสำหรับโอกาสมากครับ
ครับผมขอบคุณ ดีใจดีใจดีใจน้องน่ารัก
ครับ
เป็นเด็กดีด้วย
ครับผม
ค่ะ